ไร้ตี้เปิ้ง ต่างกาย หลายไฉน ไร้ตี้ปึ้ง ต่างใจ ไร้สิ้นสูญ แม้คนเฮา ไร้ญาติวงศ์ ปรงประยูร ควรเพิ่มพูน คุณธรรม ประจำใจ ขอกล่าวคำว่าธรรมสวัสดีกับบรรดาท่านผู้ฟัง แล้วก็ท่านผู้ชมทุกทุกท่าน ที่กำลังติดตาม ช่องธรรมะเป็นทีม ทีวีออนไลน์ กลุ่มพระสงฆ์ อุบาสกอุบาสิกา ร่วมกันเผยแผ่ธรรมะออนไลน์ไลฟ์สด ทาง เฟซบุ๊ก ทาง YouTube สถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาว ชาวประชา แปดจังหวัดภาคเหนือ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ วัดฝายหินจังหวัดเชียงใหม่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ วัดศรีปันเงิน อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมทั้ง เฟซบุ๊ก ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม รองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ วัดปากทางเจริญ อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ เฟซบุ๊ก พระนักสื่อสาร เฟซบุ๊ก มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ เฟซบุ๊ก อาภัทราราม สันป่ายางหลวง จังหวัดลำพูน แล้วก็ YouTube ไอ ดี ที โอ ทำเป็นทีมสากล อ่า YouTube ของวัดจอมคำหลวง อ่า เขมรัฐนครเจียงตุง พร้อมตึงพี่น้องเมืองแปะ เมืองน่าน ลำปูน ลำปาง เชียงราย พะเยา พร้อมถึงบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ทุกๆท่าน ซึ่งวันนี้นั้นเราก็มาออกอากาศที่ วัดอินทปัญญาราม บ้านกองฝาย หมู่ที่สิบสองตำบลบ้านปินอำเภอรองจังหวัดแพร่นะซึ่งในภาคเจ้าวันนี้ก็เอาบรรยากาศสดๆ ซึ่งก็อาจจะมีเสียง สอดแทรกพ้องนะเพราะว่าวันนี้นั้นเป็นวันสำคัญ ที่ตั้งคณะสงฆ์คณะศรัทธาวัดอินทปัญญารามบ้านกองฝาย ก็จะได้ เตรียมตัวกันนะที่จะต้อนรับ กฐินสามัคคี นะซึ่งโดยการนำของท่านอาจารย์เจ้าคุณ พระวิสุทธิวัชราภรณ์นะหรือว่า ครูบาขาวนะ พร้อมถึงลูกศิษย์เปิ่นนะก็คือคุณจริยามหัทโนบล ประธานคณะกรรมการที่จะได้นำกฐินมาทอดถวาย ยังวัดอินทปัญญารามบ้านกองฝ่ายแห่งนี้ เพื่อที่จะสมทบ ในการก่อสร้างห้างแปง มุงหลังคาอุโบสถที่อินวันนะ ซึ่งก็ วันนี้ก็บรรยากาศ <laughs> ก็ ไปเป็นแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง วันนี้เราออกอากาศ ดีในถ้ำกลางเขาป่าเขาแล้วก็บนดอย ท่ามกลางป่าไม้สัก ฉะนั้นก็ในเจ้าวันนี้ขอเวลาประมาณสัก เก้าโมง นะคณะกฐินสามัคคีก็จะได้แห่ขบวนแห่แห่แต่งแต่เข้า มาสู่ยังวัดอินทปัญญารามบ้านกองฝ่าย ซึ่งโดยเฉพาะ กฐินสามัคคีครั้งนี้นอกจากที่จะคณะของคุณโยมจริยามหัทโนบล ศิษยานุศิษย์ของครูบาขาวท่านอาจารย์เจ้าคุณพระวิสุทธิวัชราภรณ์แล้วก็ ยังมีคณะลูกหลาน หรือว่า กลุ่มกัลยาณธรรม จากช่องธรรมะเป็นทีมของเฮาพ้องทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ที่ได้ทำบุญผ่านออนไลน์ <laughs> เป็นกฐินออนไลน์นะซึ่งก็ต้องขอบคุณ อนุโมทนาทุกทุกท่านนะที่ ได้ เป็นห่วงเป็นใยบอกว่าเอ๊ะท่านอาจารย์พระครูไปอยู่ที่ไหนนะตั้งบอกว่าจะตั้งปีวัดพระสิงห์วรมหาวิหารกา นะหรือว่า มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเขตเชียงใหม่กานะหรือแม้กระทั่งโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนะฉะนั้นก็โครงการที่ อาตมาภาพนะก็กับผมอาตมาภาพได้ดำเนินการนี่ก็คือโครงการสำนึกรักบ้านเกิดนะซึ่งเราก็บ่ได้ทิ้งให้ภัยที่อยู่ตั้งหลังนะฉะนั้นเราก็จะต้องกลับ ไปดูแลชุมชนหมู่บ้าน ญาติพี่น้องคณะสัตยาญาติโยมบ้านเฮาบ้านเกิดเมืองนอนของเฮานี่ก็คือเป็นเจตนา ที่ เตี้ยงมั่นนะที่อยากจะมีการพัฒนานะ บ้านของตนเองนะฉะนั้นก็จึงเกิดโครงการสร้างวัดไว้ในพระพุทธศาสนานะชื่อว่าวัดอินทปัญญารามนะซึ่งก็ได้ ก่อตั้งสร้างแปลงมาตั้งแต่สิบห้าปีที่ผ่านมานะตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะจนถึงปัจจุบันนี้ก็ สิบห้า สิบหก ปีนะซึ่งโดยเฉพาะนั้นก็ กฐินกองแรกหรือว่าปฐมกฐินนั้นก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงปู่ นะพระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโล นะ อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทองนะอดีตประธานโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้านะ แล้วก็อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเจ็ดนะได้เมตตานะนำเจ้าคณะศรัทธาสมณศรัทธามหาวิศรัทธาจากเมืองเชียงใหม่พ่องจากเมืองแพร่พ่อง นะได้ มาทอดถวายกฐินนะ แล้วก็ได้วางศิลาฤกษ์พร้อมทั้งเปิดป้ายวัดนะเป็นปฐมฤกษ์นะฉะนั้นก็นับว่าเป็นมิ่งมงคลอย่างยิ่งนะต่อวัดอินทปัญญารามคณะสงฆ์คณะศรัทธาบ้านกองฝ่ายทุกครัวเฮียนนะที่ได้รับความเมตตา จากพระมหาเถระหลวงปู่นะไม่ว่าจะเป็นตั้งเจ้าคณะจังหวัดแพร่ตั้งเชียงใหม่นะ วันนั้นนี่ เยอะมากๆนะโดยเฉพาะได้รับความเมตตาจากพระเดชคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหวราจารย์ด็อกเตอร์นะรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ นะวัดพระสิงห์วรมหาวิหารท่านอาจารย์เจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ท่านอาจารย์เจ้าคุณ สุวรรณเมธีท่านอาจารย์เจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์นะนี่ตั้งเชียงใหม่ของเฮาส่วนตั้งเมืองแปรนี่ก็หลวงพ่อพระราชเขมากรท่านอาจารย์เจ้าคุณพระโกศัยเจติยรักษ์ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระเมธีวชิรธรรม พร้อมถึงหลวงพ่อ พระครูบัณฑิตอานุกุลนะที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดแพร่ ท่านอาจารย์พระครูสิริสุเมธากรนะเจ้าคณะอำเภอรองพร้อมเป็นคณะสงฆ์เป็นอย่างดีนะครับฉะนั้นวันนี้ก็เป็นโอกาส นะที่เราท่านทั้งหลายก็จะได้ถวายการต้อนรับคณะกฐินสามัคคีนะปีนี้อาจจะตอดเวยสักหน่อยหนึ่งนะเพราะว่า หลังจากที่กฐินตรงนี้เสร็จก็จะต้องกลับไปเมืองเชียงใหม่เพื่อที่จะมีการประชุม โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าผลเหนือเพราะว่ายังไม่ได้สรุปเตี่ย <laughs> เออได้รับความเมตตาจากพระเดชคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกแต่ว่านี่ก็บอกว่าเออ ได้กำหนดห้องประชุมคณะกรรมการผ่านซูมก็แล้วกันเพื่อที่จะได้สรุปงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับฉะนั้นก็กำหนดเอาวันที่ ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้าตุลาคมนี้นะครับเวลาก็ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับฉะนั้นก็คณะกรรมการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าทุกรูปนะครับทุกท่านทุกคณะนะครับมาเตรียมตัวประชุมผ่านซูมนะครับซึ่งก็จะส่ง ลิงก์ไปให้กำหนึ่งนะครับ แล้วก็ วันที่หนึ่งนะทางคณะสงฆ์ภาคเจ็ด ในเมตตาของพระเดชคุณหลวงพ่อพระพรหมเสนาบดีนะก็มีบัญชาคือวัดพระสิงห์วรมหาวิหารนั้นได้เป็นเจ้าภาพนะครับในการรับการตรวจข้อสอบนักธรรมชั้นตรีคณะสงฆ์ภาคเจ็ดนะครับจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนก็จะมาตรวจ ข้อสอบนักธรรมชั้นตรีนะครับที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารวันนี้วันที่หนึ่งนะครับเวลาก็บ่ายโมงนะครับฉะนั้นก็ แถมรายการรายงานนะครับฉะนั้นก็วันนี้ก็เช่นเดียวกันบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเนอะนะใครที่อยากจะมาร่วม กองบุญกองกุศลกฐินสามัคคีในวันนี้ก็เวลาสัก เก้าโมงเนี่ยเก้าโมงขบวนเราก็จะได้แห่แหนแต่นแต่ จากภายในหมู่บ้านเนี่ยแล้วก็นำ มาเข้าสู่ ที่ ทอดถวายนะที่วัดอินทปัญญารามบ้านกองฝ่ายของเฮานะซึ่งบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมหลายท่านหลายคนนั้นก็ ได้ส่ง ได้ส่ง ทางผ่านทางออนไลน์พ่องหรือว่าฝากเข้ามาพ่องนะซึ่งก็ต้องขอบคุณอนุโมทนา ซึ่งหลังจากที่กฐินสามัคคีได้ความจริงวันนี้จะต้องรับปากอันหลวงพ่อพระครู ครูบาโต วัดพระธาตุสุนันทาว่าวันนี้อาจจะไปช่วยงานอยู่นะ พอดีกำหนดที่คุณโยม เปิ้นจะทอดกฐินนะก็เลยตรงกันพอดีก็ต้องขอสุมาอภัยทาง พระครูนันทเจติยาพิบาเจติยา เจติยาลักษณ์เนาะ หรือว่าครูบาโตเฮาที่วัดพระธาตุสุนันทานะครับมาเป็นอย่างสูงนะครับ ฉะนั้น วันนี้นะหลังจากที่ทอดกฐินแล้วเราก็จะได้ถวาย ภัตตาหารแก่พระสงฆ์สามเณรแล้วก็วันนี้ก็มี โรงทานบรรดาท่านเจ้าภาพโรงทานหลายหมู่หลายคณะนะนำโรงทานมาตั้งเพื่อที่จะ มีการอำนวยความสะดวกนะเลี้ยงนะพี่น้องเจ้าบ้านนะแล้วก็คณะกฐินสามัคคีด้วยนะครับ ฉะนั้นบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะตอนนี้ก็ยังพอมีเวลาเด้อยังพอมีเวลาอยู่นะ ฉะนั้นโดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยนะบอกว่าจะเป็นเรื่องอย่างต่างๆนั้นก็จะใช้ ระบบ ดิจิตอลหรือว่า เอ ไอ อย่างต่างๆหรือว่าดังเน็ตดังมือถือ เพราะว่ายุคโลกาภิวัตน์เนี่ยมันเป็นอูดง่ายก็เป็นยุควัตถุนิยม นะ หนึ่งเป็นสมัยที่หรูหราฟู่ฟ้านี่แหละเนาะ เดี๋ยวก็มี เครื่องนั้นเดี๋ยวก็มีเครื่องนี้นะมีเครื่องอำนวยความสะดวก วันก่อนนั้นก็ได้มีโอกาสไปนวดนวดฝ่าเท้าอีกนะ นวดไหล่นะโอ้โหนะเขาก็ตกอกตกใจเหมือนกันบางครั้งบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายแม้กระทั่งเข้าไปโรงพยาบาลปัจจุบันเนี่ย การบอกว่าจะเป็นเรื่องการวัดความดันวัดความสูงวัดน้ำหนักต่างๆนะก็จะใช้เทคโนโลยีทั้งหมดทั้งมวลเลยนะใช้ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะฉะนั้น จึงเป็นการดิ้นรนไขว่คว้านะแข่งแย่งแข่งขันเอารัดเอาเปรียบ นะซึ่งก็ถือที่มือไข่เงาสาวได้สาวเอา ไผแสวงหาได้นักก็เป็นคนดี มีเกียรตินัก นิยมแต่เพียงว่าจะต้องหาให้ได้ แต่บ่ได้คำนึงถึงวิธีที่จะได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะความจริงวันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของพระอาจารย์ไกรสอน กิติเวทีนะวัดห้วยไคร้ วัดห้วยไคร้อำเภอแม่ริมแต่พอดีเป็นเป็นพระนักเทศเดินทางไปเทศที่อันเชียงราย ก็เลยกลับมาดึกก็คงจะบอกบ่ใครไหวบ่ใครสะดวกก็คือก็เลยบอกว่าพระอาจารย์ช่วยเป็นธุระฉะนั้นก็พอดีละวันนี้นะฉะนั้นเพราะว่า พระครูโสภณวันตมาภาพก็ผมเองก็พร้อมนะที่จะสแตนบายนะพยายามได้ที่คณะครูบาอาจารย์ที่การที่งานเขาก็จะ เป็นตัวที่คอยสอดแทรกนะนำนานาสาระธรรมะนะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยคนเราถึงอยากจะรวยนักกว่าอยากจะดี คนอยากจะเป็นเศรษฐีนักกว่าเป็นสาธุชน เพราะอย่าง เพราะเนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยคนดีมีศีลมีธรรม จะได้รับความลำบาก แล้วก็ถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม แต่คนมีเงินนะ มัก มีอำนาจ ที่ประพฤติผิดศีลผิดธรรม กับได้รับการยกย่อง ธรรมะนะจึงดูเหมือนกับว่าพ่ายแพ้อธรรม ฉะนั้นเลยมี ครูบาอาจารย์เขียนบทกลอนว่าผู้มีศีลจะเสียซึ่งอำนาจ นักปราชญ์จะตกต่ำต้อย กระเบื้องจะเฟื่องฟูลอย น้ำเต้าอันน้อยจะถอยจม ฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายในฐานะที่เราเป็นเจ้าพุทธนะเราจะทำอย่างไร นะจะให้ดีที่เราจะผสมประสาน ความเป็นวัตถุนิยมเนี่ยคือมันกลมกลืน กับความเป็นธรรมนิยมห้อง ก็คืออู้ง่ายก็คือหูคือหูจัก พอใจ พอใจ พอได้ พอดี พอมีพอเพียง นะฉะนั้นเนี่ยอักษร ภาษาไทยของเรานี่นะมีสี่สิบสี่ตัว ตัวที่ลีเฮียนยากที่สุด เฮียนตัวใดก็บ่ฮู้จักจบ บรรดาท่านผู้ฟังว่า อักษรภาษาไทยเขาสี่สิบสี่ตัวนี้เฮียนแล้วบ่ฮู้จักจบนี่คือตัวอะไร ใครตอบได้พอยกมือขึ้นนะ นับหนึ่งถึงสามหนึ่ง สองสามตอบมาได้เตรียมกับปลายไปก่อนกำลังนึกนึกก่อนนึกเตรียมไว้ถ้าจะตอบได้ก็เตรียมเดี๋ยวตอบทีหลังนะอักษรที่เฮียนยากที่สุดก็คือตัวพอ ตัวพอพานเนี่ย ซึ่งซาเฮาทุกผู้ทุกคนรู้จักพอเนี่ยแล้ว จิตของคนเฮาก็จะยุดดินลนไขว่คว้าแก่งแย่ง แข่งดี นะ หมายมั่นไขว่คว้ากอบโกยโกงกินนะ จนเกิดการเข่นฆ่า จนถึงที่ขั้นที่ว่าเป็นฮ้องว่าชั่วจนเป็นแฟชั่น เออ ฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะถ้าเราติดตามสื่อนะเราจะหันโอ้ ประเทศเราเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้จะได้ นะ ชั่วจนเป็นแฟชั่น นั้นนะ มันจะ เป็นเรื่องที่ อ่ามันยากเย็นแสนเข็ญนะที่จะแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยความผิดพลาดเสียหาย ความชั่วความร้ายต่างๆที่ปรากฏขึ้นในหมู่บ้านสังคมประเทศชาติ ของเราเนี่ย ที่มันเกิดขึ้นก็เพราะอย่างศีลธรรมถูกเมิน ถูกปล่อยปละละเลย บ่ได้เอาไปประพฤติปฏิบัติ เพราะอย่างเพราะคนในปัจจุบันนี้อาจจะหันว่า ศีลธรรมไม่จำเป็น นะฉะนั้นคนในปัจจุบันจะหันคุณค่าของพระพุทธศาสนา และก็ศีลธรรมหลักธรรมคำสอนก็ต่อเมื่อ ชีวิต มีปัญหา นะเมื่อชีวิตเรามีปัญหาบ่มีทางออกก็เลยหันหน้า เข้าหาธรรมะ เข้าหาพระพุทธศาสนา นะ ซึ่งเข้าลักษณะว่า ต่อเมื่อเจ็บ จึงจะคิดอยากฮ้อน พระสอนอย่าอวดหาญทำด้านดื้อ ต่อเมื่อเจ็บถึงจะเจียมเสงี่ยมมือ มาล้อฮ้องให้ <laughs> ว่า ทำไมถึงทำกับฉันได้ นะฉะนั้นบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายเป็นจะใดพ้องนะเฮาท่านทั้งหลายลองสำรวจตรวจสอบดู นะว่าในวันเนี้ยนะ การดำเนินชีวิต ของหมู่เฮาเป็นจะใดพ้อง นะ ประสบผลสำเร็จ หรือว่าในทางตรงกันข้าม นะหรือว่าทำไมถึงทำกับฉันได้นะฮ้องเพลง นะคนที่เคยฮัก เกยอีนอปอกันเคยเลี้ยงดูปู่เสือเคยเป็นเปื้อนเคยเป็นผงเคยเป็นปี่เป็นน้องเป็นมิตรแก้วสหายคำ คนสุดท้ายแล้วต่างคนต่างแยก เลิกลากันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย ธรรมะ หรือว่าหลักธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนาเขาเนี่ย จึงเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ เป็นที่พึ่งอันดีที่สุดนะ ซึ่งถ้ามนุษย์คนเฮาหรือว่าคนเฮาเนี่ยชีวิตใดไร้ธรรมเป็นที่พึ่ง ชีวิตนั้น เหมือนกับไร้หลักประกัน นะเปิ้นถึงบอกว่าเด้อไร้ที่พึ่งทางกายไร้ไฉน ไร้ที่พึ่งทางใจไร้สิ้นสูญ แม้คนเฮาไร้ญาติวงพงประยูร ควรที่จะเพิ่มพูน หลักธรรมประจำใจ ซึ่งในระยะบ่กี่ปีเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายหลังจากที่โควิด ได้ระบาดนี่นะเออ ซึ่งก็ ได้มีข่าวนะที่ปรากฏทางสื่อมวลชนทั่วๆไปว่า แล้วก็ได้รับความสนใจมาตลอด แล้วก็ได้เกิดคือเรื่องเนี้ย เรื่อง วัคซีน นะ วัคซีน นะซึ่ง มีตึงมุมบวกมีตึงมุมลบ บางพ่องก็ว่าฉีดแล้ว มันดีบางพ่องก็บอกว่าฉีดแล้วบ่ดี ทั้งส่วนราชการก็บอกว่าถ้าไผบ่ฉีดนะ ก็บ่สามารถที่จะ เข้าหับซักหับรักษากาไปขึ้นเครื่องบินกาไปต่างประเทศกา อะไรอย่างต่างๆเนี่ยบ่ได้ นะ แต่แห่งมุมมองนึงก็บอกว่าเนี่ยหมูนี่มันมีเอายาเข้ามาได้ผลประโยชน์บางพ่องก็บอกว่ามีคุณภาพพ่องก็บอกมีคุณภาพนะซึ่งมันก็มีเสียง นะซุบซิบ คือได้ยินว่าเออตรงนั้นตรงนั้นแปลงตรงนี้ถูกตรงนั้นถูกตรงนี้แปลง เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะมันก็เลยเกิดเป็นที่กังขา กังขาว่าเอ๊ะอะอย่างคือความจริง อะอย่างคือของแท้ อะอย่างเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ ฉะนั้นเนี่ยคนเฮาในปัจจุบันนี้จะต้องฮู้จัก ชับรับ ยับยั้งชั่งใจนะฮู้จัก ทำก่อนที่ คิดก่อนทำ ไม่ใช่ทำแล้วก็มาคิดทีหลังเพราะอย่างเพราะว่ายุคสมัยเนี่ยไทยเขานี่จะเป็นนิกแล้วเด้อ นะซึ่งมันก็มักจะมีเรื่อง หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันสะเทือนขวัญ นะเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำนะซึ่งถ้าเราติดตามทางนี้โอ้ยนะแต่ละชุมชนสังคมหมู่บ้าน นะฉะนั้น คณะสงฆ์ไทยเขาก็เลยเป็นห่วง ร่วมกับรัฐบาล ได้จัด โครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า ที่มีวัตถุประสงค์ที่อยากจะให้หมู่บ้านของเขาเนี่ยได้อีน้องปอกัน ฮักกันเหมือนปี้ดีกันเหมือนน้องปรองดองกันเหมือนญาติ มีสุขภาพกายมีสุขภาพใจที่ดี นะซึ่งถ้าสุขภาพกายดีแล้วสุขภาพจิตก็จะดีสุขภาพจิตดีแล้วสุขภาพกายก็ดีเพราะใจเป็นกายนะใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ต้องพึ่งพาอาศัยถึงกันและกัน แล้วก็แม้กระทั่ง เรื่องสุขภาพผู้ป่วยติดเตียงเรื่องคดีความต่างๆมีหมดบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายนะ อาตมาเกิดมาเนี่ยบ่เคยหันโครงการอย่างเดียวที่โอ้เป็นอย่างที่สุดยอด สุดยอดก็คือเรื่องวิธีคิดวิธี ทำวิธีการบริหารจัดการต่างๆรู้ได้ยังไงว่าปัญหาเหล่านี้จะเกิดขึ้นนะซึ่งก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ นะ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จอดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จสังฆราช วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร ร่วมกับรัฐบาล ได้คิดโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าขึ้นมา มอบให้กับคณะสงฆ์ไทยเฮา ได้ไปร่วมทำงานกับภาคีเครือข่าย บ่ว่าจะเป็นวัดเป็นบ้านเป็นราชการเป็นโรงเรียนต่างๆหน่วยงานทุกองค์กร ลงมาช่วยกันหมด นะ ซึ่งก็ได้ผล เมื่อเหตุการณ์ยังเกิดขึ้นอย่างง่ายๆ ที่กำลังผ่านไปก็คืออุทกภัยน้ำท่วม นะ นี่เขาก็ได้รับการประสานงานจากโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า เพราะอย่างเพราะโครงการนี้มีภาคีเครือข่าย นะ จึงไวต่อการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆแล้วก็โดยเฉพาะคณะครูบาอาจารย์พระสังฆเจ้าในปัจจุบันนี้รวดเร็วไวขนาดนักนะบอกโหว่า ได้ นำ วิธีคิดวิธีทำบริหารจัดการต่างๆเหล่านี้ไปใจแก้ปัญหากับชุมชนทำให้ พี่น้องประชาชนบ่ว่าจะเป็นวัดวาอารามหน่วยงานที่ได้รับผลกระทบเนี่ยรู้สึกว่าชื่นใจ ดีใจ ที่มีพระมาช่วยนะเขาจะหันภาพพระกำตะหลิวก็มีกำตะปากก็มีพระพัดเข่าก็มีพระพายเรือก็มี เออ พระนั่งเรือไปแจกของก็มีพระลุยน้ำก็มีต่างๆเนี่ย นะฉะนั้นภาพเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นในสังคมเรานี่ก็ เป็นภาพที่ หาดูยาก ทิฏฐิพระมานะกษัตริย์ต่างๆนี่ที่เป็นว่านั่นนะเออแต่ในปัจจุบันนี้พระรุ่นใหม่ ได้มีวิธีคิดวิธีทำว่าถ้าประชาชนมีความสุข ประชาชนอยู่ได้ประชาชนมีอยู่มีกิน มีทรัพย์สินเงินใจ นะพระก็พลอยที่จะได้รับอานิสงส์ไปด้วย เพราะว่าวิถีชีวิตพระสงฆ์องค์เณรเขาเนี่ยจะต้องพึ่งพาพี่น้องพุทธศาสนิกชน นะนี่คือโครงการที่หนึ่ง เรื่องการพัฒนาชุมชนหมู่บ้านสังคมประเทศชาติ ส่วนแห่งโครงการหนึ่งเป็นโครงการวัด ประชารัฐสร้างสุข โครงการนี้ก็จากคณะสงฆ์ไทยเหมือนกัน โดยมหาเถรสมาคม ได้มีพระบัญชา มีหนังสือแจ้งเจ้า คณะพระสังฆาธิการทั้งส่วนราชการต่างๆเนี่ยได้ร่วมไม้ร่วมมือกัน โดยเฉพาะมุ่งตรงไปที่วัด ไปที่เจ้าอาวาส นะเพราะเจ้าอาวาสนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นผู้ที่ได้รับ มอบหมายจากคณะสงฆ์จาก คณะสงฆ์ไทยเนี่ยให้ดูแล นะซึ่งก็เป้าหมายก็คือเรื่องการพัฒนาวัด วัดห้าสอ สะอาดสะอ้าน เรียบร้อยเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างต่างๆนะ ซึ่งการบริหารจัดการในวัดบ่ว่าจะเป็นห้องครัวห้องน้ำถนนหนทางเสนาสนะวัดวารามต่างๆก็จะได้รับการพัฒนา นะตะกี้โครงการวัดประชา วัดไอ้โครงการวัดรักษาศีลห้าในพัฒนาหมู่บ้าน ส่วนวัดประชารัฐสร้างสุขนี่ก็คือพัฒนาวัดโดยตรงนะฉะนั้นเราพัฒนาไปพร้อมกันนะจะเลยทำให้ การ อยู่การกินของพี่น้องประชาชนในยุคปัจจุบันนี้ก็รู้สึกว่าจะเวย นะแล้วก็ได้รับการหัดจัดการ ว่องไวนักยิ่งขึ้นเพราะอย่างเราได้นำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วย บอกว่าจะเป็นเรื่องสถิติเรื่องอะไรอย่างต่างๆเหล่านี้นะที่เข้ามาใช้ ในการบริหารจัดการงานต่างๆเหล่านี้นะ ซึ่งก็ทำให้ การพัฒนา วัดวาอารามชุมชนสังคมประเทศชาติกับการแก้ปัญหาในสังคมของเขาเนี่ย เรียบร้อย รวดเร็วแล้วก็ทันใจ เพราะฉะนั้นก็วันนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายนะหลังจากที่กินข้าวงาข้าวงายแล้วก็เจิญเด้อนะเจิญมาร่วมทอดกฐินสามัคคี นะที่วัดอินทปัญญารามบ้านกองฝ่าย หมู่ที่สิบสองตำบลบ้านปินอำเภอรองจังหวัดแพร่นะซึ่งเป็นวัดที่พระครูโสภณปริยัติได้สร้างนะได้สร้างขึ้นไว้นะเพื่อถวายไว้ในทางพระพุทธศาสนานะซึ่งเขาก็ดีอกดีใจกันว่าจากหนึ่งที่เขาเกิดมาเป็นคนเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเออเป็นพระเจ้าเนี่ยได้มีโอกาส สร้างวัดวาอารามเป็นที่ บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ของ พุทธบริษัท ในไว้ในผืนแผ่นดินโลกอย่างนี้นะฉะนั้นก็ ถือว่า โชคดีนะที่เราได้ทำแต่ก็ต้องอาศัยภาคีเครือข่าย อาศัยพุทธบริษัทพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะตึงเจ้าไทยตึงต่างประเทศต่างๆนะตึงในประเทศต่างประเทศก็ช่วยกันคนละเล็กคนน้อยนะฉะนั้นก็วันนี้ เวลา เก้าโมงนะขบวนแห่กฐินนั้นก็จะเคลื่อนย้ายเข้าสู่วัดอินทปัญญารามซึ่งเป็นวัดน้อยๆแต่อยู่ในป่า วัดเล็กในป่าใหญ่นะซึ่งก็จะให้พระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งตั้งจิตตั้งใจให้กับพี่น้องพุทธศาสนิกชนต่อไปนะฉะนั้นก็วันนี้ก็ได้มาทำการแทนท่านอาจารย์ พระไมติกาไกรสอนกิติเวทีนะซึ่งวันนี้ติดศาสนกิจภารกิจต่างๆก็เลยอ่าคือโฆษกจำเป็นก็เยี่ยมเจ้าพูดได้ร่วมกันซึ่ง วันนี้นะหลังจากที่กฐินหับกฐินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางกลับเมืองเชียงใหม่แล้วก็มาแรงนี่ก็พบกับรายการเห็นธรรมเห็นเราเห็นเราเห็นธรรมก็คงจะพบกันในตอนเย็นนะซึ่งวันนี้บรรยากาศการหับกฐินเป็นจะได้พ่องนะแล้วก็จะไปได้ มาร่วมกฐินอย่างพ่องก็ก็จะได้แจ้ง มาแรงหนึ่งมาแรงหนึ่งเวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มนะฉะนั้นก็ในเช้าวันนี้ก็เวลาหมดหมดเวลา จำเป็นที่จะต้องนำรายการธรรมะรับอรุณจากบรรดาท่านผู้ฟังไปก่อนนะฉะนั้นก็ในเจ้าวันนี้ก็ขอให้ ท่านทั้งหลายมีสุขภาพกายสุขภาพใจนะเข้มแข็งในการที่จะดำเนินชีวิตในวันนี้อย่างมีความสุขแบบยั่งยืนนั่นเองฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็ขอเจ้าวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าธรรมะสวัสดีขอเจริญพร